無限大な夢の後のนี่ใครเคยได้ยินเพลงนี้กันบ้างคะ ก็ถ้าใครเคยได้ยินแสดงว่าเป็นแฟนดิจิมอนแน่นอน วันนี้นะคะก็จะมาแกะน้องเทลมอนนั่นเองอยากจะบอกว่าน้องเทลมอนเนี่ยเป็นเมนของพี่ลี่เลย อยากจะบอกว่าน้องน่ารักมากแก คือดิจิมอนคอนี้ก็คือแบบเป็นดิจิมอนคอคณะละครสัตว์ ซึ่งการที่แบบออกแบบน้องมาก็คือแบบตรงโจทย์มาก คือแบบน่ารักมาก อยากจะบอกว่าไม่เสียดายตังค์เลยที่ซื้อจริงๆอ่ะพี่ลิมีอีก 7 ตัวนะ แต่ว่าพี่ลิเนี่ยมาแกะเทลมอนให้ดูก่อน เพราะว่าเบพี่ลิก็ต้องแบบอวยนิดนึง อยากจะบอกว่าซื้อเถอะค่ะทุกคน คือมันแบบน่ารักแล้วก็คุ้มกับเงินที่เสียไปจริงๆอ่ะ คือเขาออกแบบมาดีมาก ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้แกะน้องตัวอื่นเพิ่ม ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ได้นะคะ และนี่คือหลักฐานนะคะ ก็คือแบบมีครบทุกตัวนะ แต่ว่ามาแกะเมนตัวเองก่อน ก็คือน้องทุกตัวน่ารักมาก คือถ้ารวมกันก็คือแบบดี และนี่ก็คือสีหน้าผู้ที่แบบว่าได้เมนตัวเองก็คือดีใจมาก คือแบบ น่ารักจริงๆอ่ะ คืออยากให้ทุกคนนับว่าพูดคำว่าน่ารักเนี่ยกี่ครั้ง คือแบบโอ้โห เขาออกแบบดีจริงๆทุกคนซื้อเถอะซื้อเถอะขอร้อง